สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ด่วนมากๆพ่อใหญ่กานต์หัวข้อด่วนมากๆมันคืออีหยังน้อว่า เอ่อมื้อนี้วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เอ่อเรื่องแรกก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนเจ้าปัญหาพี่น้องเรื่องที่สองก็คือราคาข้าวเปลือกเนาะสรุปของมื้อนี้ราคาข้าวเปลือกล่าสุดเลยพี่น้อง โอ้ยนายกเศรษฐาร้องโอ้ยพี่น้องแต่ว่าชาวนาร้องเฮ้อนี่มันเป็นเพราะอีหยังมาฟังเบิ่งพี่น้อง เอาเรื่องแรกเงิน หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนะครับเนาะเงินเจ้าปัญหาปีนี้นี่เป็นถือว่าเป็นเงินเจ้าปัญหาอีหลีพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นมาชาวนาลุ้นจนโตโกงหักข้อหักหักเบิดละเฮ้อนะครับเนาะลุ้นไปลุ้นมาเนี่ยจนจนโกงจนจนหักเบิดละล่ะถ้าเป็นไม้เดี๋ยวหักไปหลายรอบแล้วล่ะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกพี่น้องแม้กระทั่งว่าการโอนเงินห้ารอบที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงวันที่สองธันวาคมเนาะครับเนาะคือเมื่อวานนี่ล่ะ ลุ้นจนมือสุดท้าย บางคนนี่เป็นตาลุโตนแท้ๆเด้พี่น้อง เช็คเอาเลขบัตรหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนี่เช็คในโทรศัพท์จนมือหงิกมืองอกะเงินก็ยังบ่เข้ากับเขาสถานะก็ยังบ่บ่ สถานะในการอัปเดตของ แอปของธกสก็บ่ขึ้นเป็นปีหกห้าทับหกหกอยู่หั่นละ โอ้ใจบ่ดีแล้วบัดนี้เมื่อวานเป็นมื้อสุดท้ายเงินก็ยังบ่เข้าใจสั่นใจวิวกันโอ้ย่านบ่ได้เงินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋บ่นี่ว่าวุ่นเลยที่นี่ชาวนาไทยเฮา อ่ะพ่อใหญ่กานต์ก็เฮ็ดคลิปให้แล้วเนาะครับเนาะสองคลิป ก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องกับเกษตรกรชาวนาไทยทั่วประเทศถ้าไผยังบ่ทันได้ฟังก็กลับย้อนเข้าไปเบิ่งเด้อคลิปพ่อใหญ่กานต์ลงเมื่อวานกับมื้อเช้านี่พี่น้องอ่าลงเมื่อวานกับมื้อเช้านี่เข้าไปเบิ่ง อ่าทั้งรายชื่อที่ยังตกหล่นเป็นเพราะอิหยังแล้วก็สาเหตุเนาะครับเนาะสาเหตุที่บ่ได้เงินเป็นเพราะอิหยังแล้ววิธีการดำเนินการต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่พ่อใหญ่กานต์ก็ลงให้แล้วเข้าไปฟังเบิ่งเด้อ เอ่อเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อใหญ่กานต์แต่เมื่อวานกับมื้อเช้านี่พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เนาะครับเนาะอันนี้เรื่องของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวนาไทยเฮาที่ที่จะต้องติดตาม และก็ ต้อง พยายามประสานงานทุกฝ่ายให้ได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนี่ให้ได้มาเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปป๋าไปปล่อยฟ้าวไปติดตาม มื้อมื้ออื่นนี่เป็นมื้อวันจันทร์นี่พี่น้องไปติดตามเกษตรกรเด้อตามที่พยาการลงคลิปให้แจ้งว่าเอาเอกสารหยังแน่ไปนำนะครับเนาะจะให้ดีก็ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปพร้อมกับผู้นำชุมชนมันสิได้ง่ายพี่น้องจะได้บ่ต้องย้อนไปย้อนมาเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนจะต้องได้เซ็นกำกับอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้ก็มาเบิ่งเรื่องที่สองพี่น้อง ก็เรื่องราคาข้าวเปลือกล่าสุดนี่ อ่า กรณีที่ท่านพ่อใหญ่กานต์ว่านายกเศรษฐาคือร้องโอยนี่ มาจากค่าไฟเด้อพี่น้อง ค่าไฟ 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 ค่า บี ที จะขึ้นประมาณเดือนมกรานี่พี่น้อง เริ่มใช้ก็คือเดือน อ่า เดือนธันวาหรือมกรา เดี๋ยวเด้อ น่าจะเป็นปีใหม่ ปีหกเจ็ด เดือนมกรานี่แหละพี่น้อง อ่า น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ ที่นี่ก็ค่าไฟนี่ถามว่าจะขึ้นอีกบ่ ขึ้นแน่นอนล่ะ แต่ที่นี่พอดีท่านนายกเพิ่นให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะ นักข่าวก็ถามว่าเดือนหน้านี่ค่าไฟสิขึ้นนี่ สี่บาทหกสิบนี่ สี่บาทหกสิบตังค์ต่อหน่วยพี่น้อง สี่หน่วย หน่วยปกติมันหน่วยละจักบาทเนาะ ที่นี่ก็นาย อ่า ท่านนักข่าวเพิ่นถามว่าเดือนหน้าค่าไฟสิขึ้นเป็นสี่บาท สี่บาทหกสิบตังค์ต่อหน่วยนี่ นายกจะว่าจังใด นายกก็ได้ นายกก็ <coughs> พอนักข่าวถาม นายกก็ร้องโอ๊ยเลยแล้วพี่น้อง รับบ่ได้ เพิ่นว่ารับบ่ได้ ค่าไฟสูง อ่า ต้องปรับใหม่เบิดค่า บี ที ค่าไฟต้องลดลงให้กับชาว อ่า ให้กับประชาชน ให้มัน มันต้องต่ำกว่านี้ เพิ่นว่า อ๋อ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่นายกเพิ่นใส่ใจเนาะครับเนาะ เอ่อ นายกเพิ่นใส่ใจเรื่องค่าน้ำค่าไฟเฮา อ่า ก็ถ้าหากว่าปล่อย ปล่อยไปเลยก็ค่าไฟประชาชนก็จ่ายค่าไฟสูงนี่แหละพี่น้อง ยิ่งมาขึ้นช่วงจะขึ้น จะเข้าหน้าร้อนนะบ่นี่ จะเข้าหน้าร้อนนี่มันร้อนโพดเด้พี่น้อง เออ ค่าไฟคนที่เปิดแอร์แน่หยังแน่ เปิดพัดลมแน่ ต้องการใช้ไฟหลายนี่ ค่าไฟก็สิขึ้นหลายเนาะครับเนาะ อ่า แต่ว่านายกเพิ่นบ่ปล่อยผ่าน เพิ่นว่าเพิ่นจะปรับลดมาใหม่อยู่ อ่า ก็รอเบิ่งซะก่อนพี่น้อง แล้วในส่วนของชาวนาร้องเฮ้อในก็เรื่องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่สิเว้าให้ฟังนี่แหละ เรื่องข้าว เรื่องราคาข้าวเปลือกล่าสุดนี่ล่ะพี่น้อง โดยเฉพาะมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ราคาคงที่ในส่วนของการข้าวแห้ง การขายข้าวแห้ง เริ่มต้นอาทิตย์ที่หนึ่ง อาทิตย์ที่สองมานี่พี่น้อง ราคาข้าวรู้สึกว่า เอ่อ มันจะปรับขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้มันจะปรับขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ราคามื้อนี้ก็คงที่กับเมื่อวานพี่น้อง ราคามื้อนี้เนาะครับเนาะ แต่มีบางหม่องบางบ่อน มีบางจังหวัดที่ขยับราคาขึ้น เอาไปเบิ่งกันซะก่อนว่าราคาข้าวไปส่ำใดแล้วเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งราคาข้าวเปลือกเจ้านาปีซะก่อนพี่น้อง จังหวัดนครสวรรค์ซะก่อนเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย พิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย พิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสุโข เอ่อ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย พระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ่อ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย อุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สังเกตเบิ่งข้าวเปลือกเจ้านาปีนี่จะมีแต่ เอ่อส่วนมากก็จะเป็นภาคกลางเนาะครับเนาะกับภาคตะวันออกภาคกลางภาค ภาคกลางเนี่ยหลายเพราะว่าข้าวเปลือกเจ้ามันมีทั้งหน้าปังและหน้าปีซุ่มซุ่มจังหวัดซุ่มนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนาได้สองรอบสามรอบเพิ่นได้พี่น้องเนาะครับเนาะน้ำเพิ่นดีน้ำเพิ่นดีเพิ่นมีแหล่งน้ำมีชุมชนมีแหล่งน้ำเพิ่นก็เลยเฮ็ดนาได้หลายรอบแต่ว่าราคาข้าวที่เพิ่นใส่นี่มันบ่แม่นข้าวหอมมะลิร้อยห้าเป็นข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีข้าวอายุสั้นพี่น้องแต่ว่าถือว่าปีนี้ก็ถือว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีก็ถือว่าราคาดีอยู่เด้ราคาสูงอยู่พี่น้องเพราะว่าสู่ปีนี่ราคาข้าวเปลือก หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน สูงสุดกับ แปดพัน เก้าพัน แค่นั้นเด้ ปีนี้ก็ถือว่าราคาข้าวแพงตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ข้าวหน้าปังออกตั้งแต่ช่วงแรกๆพุ่นละ เอาไปเบิ่งกันต่อพี่น้องข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีต่อจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นครนายก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ราคากำลังขยับขึ้นเด้อนครปฐม อ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท กาญจนบุรีนี่เข้าราคาเข้าก็กำลังขยับขึ้นคือกันเด้พี่น้อง อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นแนวโน้มที่ดีเนาะครับเนาะบ่ว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีหน้าปังก็ราคาขยับขึ้นเบิดนี่ ไปเบิ่งกันต่อข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด อาทิตย์ที่สองในการรับซื้อข้าวแห้ง นะครับเนาะอาทิตย์ที่สองในการรับซื้อข้าวเปลือกเจ้าข้าวแห้งพี่น้องข้าวความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเบิ่งจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นครปฐม หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่น เอ่อ นครพนมพี่น้อง นครพนมเด้อ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นครพนมนี่ราคาก็กำลังกำลังจะขยับขึ้นเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้าชนิดสีได้ต้นข้าวคือเก่านั่นแหละพี่น้องข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนาะครับนะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อ่า อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน เชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลยพี่น้อง หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทคือเก่าพี่น้อง ราคาที่ต่ำที่สุดแบบรายงานไปหมู่บ้านก็คือจังหวัดเลยนี่แหละพี่น้อง รับซื้อ ข้าวทุกชนิดถือว่าราคาต่ำ ต่ำกว่าจังหวัดอื่นเบิด เป็นเพราะสาเหตุอีหยังนี่พ่อใหญ่กานต์ก็ ยังบ่ได้ทันได้มีข้อมูลเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งข้าว เปลือกหอมมะลิร้อยห้าที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางพี่น้อง จังหวัดนครสวรรค์พี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พิษณุโลก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา อู้ เว้าเกือบบ่ถูกละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง นะอุทัยธานีมีทั้งข้าวเปลือกหน้าหน้าข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีมีทั้งข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนาะครับเนาะ อืม เอาไปเบิ่งข้าวเปลือกปทุมธานีหน้าปีพี่น้องข้าวเปลือกปทุมธานีเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดลพบุรีพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน จังหวัด สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน อ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เข้ากำลังขึ้นเด้อจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพี่น้อง อันนี้ข้าวเปลือกข้าวเปลือกปทุมธานีหน้าปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เนาะครับเนาะ ราคาข้าวก็กำลังขึ้น จังหวัดกาญจนบุรี อ่า ก็จะได้สูงซัมมู จะได้สูงซัมมูเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาว ขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย อู้ เขากำลังขยับขึ้นเด้ออุดร สกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน อุบลราชธานี แปดพัน อุบลนี่ราคาถูกเนาะครับเนาะ แปดพันสองร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หนองคาย หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนองบัวลำภู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน ถืกตลอดเลย จังหวัดเลยนี่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จังหวัดน่าน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้ราคาข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เมล็ดยาวหน้าปี ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าราคาข้าวเหนียวกะกำลังขยับขึ้นพี่น้อง กำลังขยับขึ้น ปีกายนี่ราคาสูง หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน พุ้นเด้ ราคาข้าวเหนียว เพราะฉะนั้นก็ถ้าไผมีก็อดใจ อดสะ อดสะอดใจไว้ซะก่อนพี่น้อง รอให้ราคาข้าวมันขยับขึ้นอีกจักหน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะ มี เอฟ ซี มาถามว่าข้าวหลังปีใหม่นี่ราคาข้าวจะขึ้น หมื่นแปดพัน บ่ พ่อใหญ่กานต์ว่าบ่พี่น้อง เพราะว่าราคายังบ่ทันฮอด ฮอดพุ้นดอก ถ้าราคามันสิฮอดพุ้นก็ประมาณ ประมาณหลังเมษาหรือว่าปลายๆพฤษภานี่ราคาข้าวจะขยับขึ้น แต่ว่าก่อนปีใหม่ช่วงมกรากุมภามีนานี่ ราคาข้าวสิดำลงเด้ สิดำลงเพราะว่านายทุนหรือว่าโรงสีเพิ่นสิฮู้จัก ชาวนาจะไปจ่ายเงินหนี้ ไปจ่ายหนี้ ธกส เพราะฉะนั้นข้าวแห้งก็จะออกช่วงนี้ล่ะ นะพี่น้องเอ้ย ฮู้ละบ่ ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้อง นี่คือ นี่ นี่ อัน อันนี้คือ อันนี้คือเป้าหมายของ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังอ่ะ เป้าหมายของ อ่า โรงสีหรือว่านายทุนที่จะรับซื้อข้าวแห้งได้หลายที่สุดก็ช่วงนี้ล่ะพี่น้อง ช่วงหลังปีใหม่นี่ อ่า เพราะว่าเพิ่นฮู้จักอิหยังนี่ เออ เพิ่นฮู้จักเด้พี่น้อง เออ ชาวนาจะขายข้าวเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ ธกส นี่ อ่า นั่นแหละพี่น้อง ราคาข้าวสิดำลง เอาไปเบิ่งข้าวเปลือกเหนียวเม็ดแคระพี่น้องหน้าปี อุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นครพนม แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น หนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน จังหวัดเลย แปดพัน อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แน่ อันนี้ราคาข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สรุปแล้วราคาข้าวมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ยังไปต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวขาย ยังไปต่อได้อยู่ ราคายังจะขยับขึ้น อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ละพี่น้อง อย่าฟ้าวขายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะ เอ่อ บอกแจ้งล่วงหน้าว่าอาทิตย์ อาทิตย์ไหนมัน มันสิเป็นราคาขายได้เนาะครับเนาะ มันชาวนาไทยเฮาจะบ่ได้ลุบ อ่าจะได้เงินเหลือส่วนต่างหรือว่าได้เงินจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่เนาะครับเนาะได้กำไรแน่นั่นล่ะ อ่าสรุปแล้วก็คือสองเรื่องที่พ่อใหญ่กานต์แจ้งไปก็คือเรื่องที่หนึ่งเออสามเรื่องเนาะครับเนาะเรื่องเงินไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนเนาะครับเนาะเรื่องที่สองก็เรื่องค่าไฟนี่ล่ะเนาะครับเนาะนายกเศรษฐาว่าจะลดค่าไฟให้อีกอยู่ อ่ายกเลิกในส่วนของวันที่หนึ่งมกรานี่ที่ว่าค่าไฟสิขึ้นยกเลิกซะก่อนว่าซั่น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายกเพิ่นจะเฮ็ดใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ในส่วนของเรื่องที่สามก็เงิน เอ่อเรื่อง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 ราคาข้าวเปลือกล่าสุดพี่น้องของมื้อนี้นะครับนะก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้อยู่ชาวนาไทยเฮาเก็บข้าวแห้งไว้ซะก่อน อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะแจ้งเรื่องราคาข้าวถ้าหากว่าตลาดราคาข้าวกลางนี่ทั่วทุกจังหวัดมันขึ้นนี่พี่น้อง ชีพ่อใหญ่กานต์เชื่อว่าโรงสีบ้านเฮานี่ขยับราคาขึ้นตามแน่นอนล่ะเนาะครับเนาะราคาขึ้นตามแน่นอน อ่ะก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องกับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะโดยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์ Channal เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพ่อใหญ่กานต์แน่เด้อพอได้ค่าเน็ตพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ